Business calls me, trouble down the waterfront. You know I tried to, now I'm running out of lies. It's a clear view when all your eyes getting paid. No more favors, I know what you can do now.
ชื่อ อูนะครับ Veerayuth Lorthongpanich
I think I better run,
เป็น Producer งานโฆษณา
run,
ปัจจุบันเปิดบริษัทชื่อบริษัท Wink Wink Production นะครับ
run.
แล้วยามว่างก็ใช้เวลาว่างไปสอนหนังสือ
Catch me falling, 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 falling.
ผมเป็นลูก
Contradictions hit me.
ชาวไร่ที่เมืองกาญนะครับ อยู่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ผมไม่ได้ชอบทำไร่ผมก็ขอเข้ากรุงเทพนะฮะเรียนแล้วผมต้องหาอาชีพให้ได้ ผมคิดอยู่แค่นี้
No one's waiting at
ผมก็อยากเรียนที่เป็นสายอาชีพเพื่อจะได้จบเร็วๆนะฮะเพราะที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยนะฮะมีเพื่อนซื้อใบสมัครให้ที่พาณิชย์พระนครช่วยที่บ้านทำไร่อยู่ ถึงเวลาสอบก็มาสอบสอบเสร็จก็ ยุคนั้นนะมันพันกว่าคนนะฮะเขารับ60 คน มันก็ยากยากยากขนาดที่ว่าผมไม่ฟังผลเลยผมกลับบ้านเลย ผมคิดว่า 100% ไม่ติดแน่นอนโฆษณาคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย ผมได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปเรียนที่พาณิชย์พระนครนะฮะ
Be
จนเข้าไปเรียนเนี่ย
flying up the beach.
เอาจริงๆก็ยังไม่รู้จักดีเท่าไหร่ จนฝึกงานเนี่ยผมพบว่าเฮ้ย ใช่ละเนี่ยโฆษณาที่เขาเรียกว่าโฆษณานั่นเองใช่ไหมเราก็ผมได้มีโอกาสไปฝึกงานที่บริษัทไททัน Production ฝึกงานตอนนั้นเอา200 ชั่วโมง ผมฝึกอยู่ ไม่กี่วันก็ครบแล้ว200 ชั่วโมงครับ ผมก็ฝึกจนจบปิดเทอมนะครับ แล้วก็ฝึกต่ออีกเป็นปีนะครับ เสร็จแล้วก็ถึงวันที่เราจบปุ๊บก็เริ่มทำงานที่ไททันเลย ผมไม่มีโอกาสไปเสม็ดกับเพื่อน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นผมเริ่มเลย
Gotta play the game, you gotta do it. I think you better run, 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 run. And leave the better.
Else, run, better like it. Run, run, didn't catch me falling.
ผมได้เงินเดือนครั้งแรกเนี่ยได้เงินเดือนเท่ากับคนงานถากหญ้าที่บ้านเป๊ะเลยนะฮะ ป๋าก็ถามว่าเฮ้ยกลับมาทำงาน ถากหญ้าที่บ้านดีกว่าไหมเพราะได้เงินเท่ากันเลยผมบอกไม่เอายังไงผมก็อยากจะทำโฆษณา สำหรับครอบครัวชาวไร่เนี่ยคุณต้องอธิบายเรื่องโฆษณาเนี่ยโฆษณามันคืออะไรวะเขานึกว่าเราวาดป้ายโฆษณาตามงานวัดอะที่เขียนป้ายบิลบอร์ดอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมก็บอกไม่ใช่ป๋าเนี่ยทำเหมือนสมมติเนี่ยเราหาของประกอบฉากนะสมมติเราถ่ายหนังที่เนี้ยไม่เข้าใจ สุดท้ายก็ ช่างมันนะแล้ว บอกเอาว่าเราชอบอย่างเงี้ยเราชอบงานของเราตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าเข้ากรุงเทพมาด้วยกระเป๋าใบเดียวเต็มที่ถ้าทำไม่ได้ก็กลับบ้าน ก็คิดอยู่แค่นั้นนะฮะก็แต่ไอ เชื่อว่าก่อนที่เราจะกลับบ้านนะเราเต็มที่กับมันหรือยัง
No more favors, I know what we can do about it. I think I better run, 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 run. Think I better run.
เป็นพนักงานจริงปุ๊บเนี่ยโจทย์แรก หัวหน้าเรียกเข้าไปคุยเอ้ยอูเดี๋ยวนี่นะ งานอูเลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหา เสือดาว เสือดาว ฮะ อะไรพี่คือฮะเด็กๆกับพี่ โอ้แล้วจะหาได้ยังไงวะเนี่ยคืองงอ่ะมันก็อื้อๆอันนั้นนะผมว่างานยากสำหรับเราคือเด็กใหม่ผมยังไม่รู้อะไรว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะคราวนี้เสร็จก็มีพี่แนะนำว่าเฮ้ย ไปติดต่อพี่คนเนี้ยเขารู้จักแน่นอนนั่งมอไซค์ไปถึงสวัสดีครับพี่ ผมอูนะครับผมมาจากบริษัทไททันครับพี่พอดีมีโจทย์ต้องหาเสือดาวอะครับอยากทราบว่าเขาหากันที่ไหนอะครับ พี่ก็ตอบว่า ทำไมกูต้องบอกมึง ทำไมกูต้องบอกมึง จำได้ว่าหูอื้อแล้วก็โลกหมุน360องศาเป็นครั้งแรกที่เราร้องไห้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือผมกลัวผมตกงาน กับสองคือ อายที่คนเขาจะเยาะเย้ยอ่ะเห็นไหมหมู่บ้านปรารถนาดีมา เห็นป่ะจ้างเด็กใหม่ทำได้ไหมนู่นนี่ ผมก็พยายามรวบรวมสมาธิแล้วก็เปิดสมุดหน้าเหลืองดู ไปถามที่ร้านหมาที่จตุจักรแม่ค้าร้านหมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ย จำได้ว่ามีฟาร์มจระเข้ที่หนึ่งเขาเลี้ยงไว้อะไรเงี้ยผมก็ไปติดต่อขอมาเข้าฉากได้นะครับนักศึกษาเคยถามผมเช่นกันว่าเฮ้ยถามจริงๆว่าโกรธพี่คนนั้นไหม ผมบอกตอนเป็นเด็กผมโกรธ 100% ผมโกรธว่าเฮ้ยอะไรวะแค่นี้ทำไมไม่บอกกันอ่ะ ตอนโตขึ้นเนี่ยผมต้องขอบคุณพี่คนนี้นะครับผมรู้สึกว่า เขาให้ จริงๆเขากำลังสอนผมมากกว่าว่าเฮ้ย ผมอาจจะไม่ได้แสดงความพยายามให้เขาเห็นเลย ใช่ไหมมันเป็นตัวเริ่มที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย การที่คุณอยากได้อะไรสักอย่างคุณพยายามหรือยัง ผมทำหาของประกอบฉากนะครับหาตัวแสดงหา location ผู้ช่วยตัดต่อ แล้วก็เป็นผู้ช่วย Producer และถึงเป็น Producer มันแต่ตำแหน่ง Producer เนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามา ในการฝึกงานละเห็นละเริ่มสังเกตตัวละครเฮ้ยตำแหน่งนี้น่าสนใจ น่าสนใจลอง mark ไว้ละ แต่ผมไม่ได้มาถึงเส้นทางนี้เลยนะฮะมันต้องมีอ้อม ผมคิดว่า คุณทำตรงนี้ให้ดีในแต่ละวันทำไปเหอะในงานของคุณที่คุณรับผิดชอบคุณทำให้มันดีถึงเวลาเนี้ยมันจะมีคนสังเกตเรามันจะมีคน แอบดูเราอยู่นะฮะผมเรียกว่า Producer คือชายกลางของวงการโฆษณาคุณเป็นตัวกลาง คือไม่ได้มาจากตระกูลสูงศักดิ์นะ <laughs> ชายกลางเนี่ยมันคือเหมือนแบบคุณเป็นตัวกลาง ของงานทั้งหมดอะผู้กำกับจะดูในส่วนของด้านหน้าดู acting ของตัวแสดง Producer คุณต้องจัดการเรื่องหลังกองให้สะดวกราบรื่นที่สุดนะฮะเพื่อให้ผู้กำกับไม่ต้องมาพะวง เพราะงั้นป๋องครีเอทีฟก็เจ๊งเหมือนกัน นะฮะเฮ้ยตัวแสดงยังไม่มาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยรถยังไม่เข้าโอ้ยกูแบบแล้วเขาจะกำกับได้ดีได้ยังไงใช่ไหมอันนี้มีปัญหาอะไรต้องแก้ยังไงเนี่ยผม นั่นคืองานของผมคุณเอาม้าไปถ่ายที่เกาะคุณจะเอาไปยังไงวะ เฮ้ยแล้วม้ามันต้องลงเรือเสร็จแล้วมันอยู่ที่นั่นแล้วใครจะอยู่กับมัน ถ้ามันไม่สบายใครจะดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ถ่ายหนังอยู่มาเฟียมาไล่คุณอย่างเงี้ยคุณจะยังไงวะ ใช่ไหมอัดเสียงแล้วแม่ค้าไม่ยอมเบาเสียงให้คุณอะไรนั่นคือปัญหาของ Producer กับทีมที่คุณต้องจัดการให้ได้ งานของ Producer คือทำไงก็ได้คุณถ่ายหนังให้เยอะที่สุด มีปัญหาให้น้อยที่สุดในแต่ละวัน
Falling, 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 falling. How you want it to be? Sitting by the waterfront. I should be drifting far enough to reach the shore. It's a clear view, don't you underestimate me. I know more flavor, I know that I can live without.
พูดเรื่องความภูมิใจในแง่ผลงาน ผมคิดว่าแต่ละเรื่องมันมีความภูมิใจ ต่างกันอเม้งปอปาผมว่าชอบมันมีวิธีเล่าเรื่องที่น่ารักแล้วรู้สึกเรื่องนี้มันมี การเอาแม่เข้ามา เล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ยนะ
Falling, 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 falling. Gotta play the game, you gotta do.
หนอนยูนีฟก็ชอบหนอนยูนีฟในแง่ของการทำงานที่มันหนักมากการแก้ปัญหาเรียกว่าวันต่อวันนะฮะทำกับพี่มั่มนะฮะ สุทนเพชรสุวรรณ กำลังจะถ่ายอยู่แล้วขนาดของลำต้นกับขนาดใบชาที่ทำ mock up เนี่ยมันไม่ match กันต้อง หล่อใบชาใหม่อะฮะให้ไซส์มันใกล้กับตัว ตัวลำต้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมการเดินของขาของหนอนที่มันต้องละเอียดมากนะ ตัวน้ำตาที่ตอนแรกเราว่าเราจะอัด เขาเรียกว่าอะไรอะฮะ เอาน้ำอัดเข้าไปแล้วให้มันออกน้ำตามาเป็นสายอย่างเงี้ยตอนที่อัดเข้าไปจริงๆเนี่ย มันก็เป็นปิ๊กปิ๊กนึกออกไหมมันไม่น่ารักเหมือนน้ำตา มันเหมือนเป็นฉี่อะปิ๊กปิ๊กอะไรเงี้ยก็แก้ปัญหาด้วยการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกไอ้สะกดจิตตอนแรกใน storyboard ไม่มีมันจบแค่แย่งใบชากัน จะเอาใบชาแค่นั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่เป็นหนังน่ารักเรื่องนึงเขียนบอกเฮ้ย มันถ่ายไม่ทันอยู่แล้วคุณก็ต้องเอาภาพที่คุณถ่ายมาแล้วทั้งหมดมาหาวิธีเล่าเรื่องใหม่ให้มันขยายตอนจบให้มันยื้อกันอีกหน่อย เขาก็บอกให้ เฮ้ยลองสะกดจิตนะวะ ตอนที่พูดสะกดจิตเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นมันพูดว่าอะไรเพราะเรื่องนั้นมันถูกพากย์ด้วยภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเช้าเราจะขายลูกค้าแล้วก็จะเรียกคนทำ After Effects มาตี 3นะครับเรียกมาทำ After Effects เป็นแบบ เหมือนลายเส้นสะกดจิตเนี่ยแล้วก็ อะไรยังพูดอะไรไม่รู้เรื่องชินเมโจไดนี่คือมาพากย์ทีหลังทุกวันมันมีปัญหาให้คุณต้องแก้ตลอด อันนั้นนะก็เป็น เรื่องที่ประทับใจในแง่ของความยากและรางวัลที่ได้มา
Give me everything I want. I'll let you know, but I think it's gonna take a while. It's a clear view, no one's waiting at the door. A million letters, they couldn't make me change my mind.
การไปสอนหนังสือคือพักร้อนได้ไปเจอผู้คนสนุกสนานเฮฮากันผมสอนมา15ปีนะครับสอนกว่าเกือบ30มหาลัยจริงๆมันจุดเริ่มมันมาจากหนังมนุษย์ตะกั่วนะครับ ออกอากาศไปแล้ว ผลตอบรับดีมากอาจารย์ที่มองเทพเชิญให้ไปเป็นบรรยายพิเศษเรื่องตำแหน่ง Producer นะครับ เฮ้ยการไปบรรยายครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เราพบว่าเฮ้ย มันมีงานที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งนะตำแหน่งอาจารย์น่ะ เลยลองเช็คอาจารย์อาจารย์บอกเฮ้ยจบ ถ้าจะสอนจริงๆอ่ะต้องจบปริญญาตรีนะ ผมจบแค่ป.2 ผมก็ไปเรียนที่ราม เรียนไปเรียนด้วยทำงานด้วยจนจบเพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อมถ้าเราต้องไปสอนหนังสือจริงๆนะหลังจากนั้นก็จะมี หลังจากการบรรยายก็จะเริ่มสอนเป็นคอร์สนะสอนเรื่องการถ่ายหนังโฆษณานะครับแล้วก็ให้เขาดูตัวอย่างงานจริงอะที่เขาลองถ่ายงานกันมาแล้วเราก็ลองคอมเมนต์ของเขาว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเฮ้ยตัวแสดงไม่ได้นะโอ้โห เฮ้ยเสื้อผ้า ขอทานทำไมใส่มาซะเนี้ยบขนาดนี้มันก็เพราะว่าชอบแล้วผมก็ทำมาเรื่อยสอนมาเรื่อยผมย้อนกลับไปตอนที่ตัวเราเป็นเด็กตอนนั้นเนี่ย ผมว่าตอนที่เข้ามาใน การฝึกงานนะ มันไม่มีใครบอกเราก่อนว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันคงจะดีนะถ้าเราได้ไปบอกเขาก่อน ขณะที่ไปสอนผมก็ได้พลังกลับมามากมายว่าเฮ้ยบางทีเฮ้ยมันมีมุมมองที่เฮ้ยเราคิดต่างกันโดยสิ้นเชิงนะมันก็มีมุมมองความเป็นคนรุ่นใหม่แลกกัน ได้เพื่อนได้ความสุขกลับมา
Falling, falling,
ใน Facebook ผมนะครับใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยผมจะเขียนเรื่อง น้องอู๋ปูทางฝึกงาน มันก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนที่เราฝึกงานนะแล้วก็ตอนที่เราเจอน้องฝึกงานเยอะๆเนี่ย เขาต้องปรับตัวยังไงเนี่ยผมก็เลยเขียนเป็นตอนสั้นๆอยู่ใน Facebook ส่วนตัวผมก็เขียนเป็นตอน เสร็จแล้วก็ อาจารย์บอกเฮ้ยน่ารวมเป็นเพจผมก็เลยลองรวมเป็นเพจเนี่ยฮะก็เลย ที่ชื่อเพจว่าหาเฮาส์ใส่หัวเหมือนหาเฮาส์ใส่หัวฮะแต่เฮาส์มันคือคำจำกัดความของ Production House จริงๆในเพจนี้จะเขียนเรื่องการเตรียมตัวก่อนไปฝึกงานนะครับแล้วก็ ลงรูปเบื้องหลังงานโฆษณาจริง แล้วก็จะเป็นเรื่องปัญหาต่างๆในการถ่ายทำ ผมจะเขียนทุกวันนะวันละตอนสองตอนอะไร
Then I won't. I'll let you know, but I think it's gonna take a while. It's a clear view, no one's waiting at the door. A million letters, they couldn't make me change my mind.
ที่มันเปลี่ยนชีวิตจริงๆคือการฝึกงานมันช่วยตบหน้าให้เราตื่นว่าเฮ้ยกูไร้สาระกูเพ้อเจ้อมาเยอะมากแล้วขณะที่คุณนอนตื่น 4 โมงเย็นนะเพื่อนคุณเขาไปกันถึงไหนแล้ว ถูกต่อว่าว่าเสือกนะ ก็ยังดีกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่มีน้ำใจสำหรับพี่นะชีวิตเรามันสั้นเกินไปที่เราจะไปทำอะไรที่เราไม่ชอบนะก้าวแรกมันเป็นก้าวที่คุณต้องแลกนะแลกมาด้วยความทุ่มเทคือพ่อนี่ป่วยมาระยะหนึ่งแล้วนะก็แม่ก็โทรบอกว่าเอ้ยป๋าเสียแล้วนะ ผมบอกโอ้โหตอนนี้พอดีอยู่เชียงรายอยู่เลยยังถ่ายหนังเราจบมาแล้วเรายังไม่ได้งานยิ่งนานเท่าไหร่มันจะมีรุ่นต่อไปที่เข้ามาเบียดเราผมแนะนำให้ทุกคนสมัครบัตรนี้เลยบัตรเสือกแพลตินัมเพราะผม
I think I better run, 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 run. Think I better run, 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 run. Didn't catch me falling, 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 falling.